สวัสดีค่ะมื้อนี้จะเอาหญ้าไปให้เจ้าบุญสู้เนาะ เจ้าบุญสู้ห้องอยากหญ้านี่นี่หญ้า มึงดูเพิ่นเป็นแนวใดเพิ่นจ่อยหรือเพิ่นอ้วน จังมาติดตามเนาะ บุญสู้ ดอกไม้ กินหญ้าไหม <laughs> กินหญ้าไหมกินหญ้าไหมนี่ นี่บุญสู้กับดอกไม้เด้อนี่นี่นางดอกไม้นี่นะบ่าวบุญสู้นี่ นี่ผู้นี้บุญสู้ นี่นางดอกไม้นี่ กินแต่มาม่าแห้งพี่น้อง ก็เลยเอาหญ้ามาเสริมเพิ่นนี่ สิจ่อยหรือสิอ้วนนี่เบิ่ง นี่ก็ให้กิน มาม่าใส่กากน้ำตาลนี่นี่นี่ นี่เพิ่นอยากกินหญ้าคือกันนี่ บ่ได้เอามา เอามาสำนั่นเนาะ จานมันอัน นี่อิงฟ้าอันนี้ อันนั้นน้องรัก น้องรักก็อยากกินหญ้าบ่น้องรักโอ้ยอีหลาอยากกินหญ้าโอ้ ย่อได้สั่นย่อก็อยากกินหญ้าโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวแม่จะไปตัดมาให้กินเด้อ หลาคนสวยเด้อย่อคนสวย อันนี้นางคูนอันนี้ นางคูน กำลังกำลังไข่ตะเนาะขึ้นลูกบางหันไปจ้อยจ้อยพี่น้องนี่ กำลังสิมีสิ้นมีหนังขึ้นแล้ว นางคูน คุณความอัน ตะกี้เพิ่นแคะเถอะได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้อยากให้จับแล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่น เพิ่นแกล้งเขา อันนี้นางสิบสองอันนี้นะสิบสองเอ้ยมา กินหญ้าบ่ละโอ้ยกินแต่มาม่าแห้งสิบสอง อันนี้ก็ ชบาเพิ่นอยากออกกล้อง ทักทายหน่อยชบา น้องชบา น้องชบาก็อยากออกกล้องคือกันเพิ่น ลากินหญ้าบ่ อีลาจะกินหญ้าเดี๋ยวอีแม่สิไปเอามาให้กินเด้อ เดี๋ยวพาไปเอาหญ้าอันนี้อันนางชงโคอันนี้ ชงโคก็เริ่มอ้วนแล้วพี่น้อง แต่มาทีแรกก็จ้อยจ้อย ว่ามันสิบ่ขึ้นหมดละ จ้อยหลาย แล้วนี่อยากตะเนาะขึ้นแล้วนั่นน่ะอ้วนแล้ว มีเนื้อมีหนังขึ้นแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงเนาะผู้เลี้ยง น้ำบ่ขาดเฟืองบ่ขาด หัวอาหารเสริมไปน้ำเนาะ หัวอาหารวัว กากน้ำตาล ให้เพิ่นกิน ส่วนมากกับเน้นแต่เฟืองเดี๋ยวนี้หันหญ้ากะ มีหน่อยๆก็ตัดมาให้กินเทื่อละเล็กละหน่อยเพราะเสริมกันไปเนาะกินแต่เฟืองหลายก็วิตามินบ่มี มันก็ต้องเสริมได้หญ้าแน่ โดนๆจะป้อนเทื่อละสิน เขาเจ้าไปเกี่ยวเป็นรถตัวเทือละเส้น นี่สิพาไปเอาหญ้าไม่เพิ่นเป็นห้องแล้วนี่นี่ บุญสู้ก็ดอกไม้ไปเบิ่งน้องขวัญเงินน้องน้องใหม่ ของคอกเนาะ น้องใหม่ของคอก ขวัญเงินของแม่เด้ ขวัญเงินของแม่เดี๋ยวเอาหญ้าให้เพิ่นกันพี่น้อง หญ้านี่หญ้ายายแก้วนี่ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาหญ้าให้ขวัญเงินกัน ขวัญเงินกับแม่เพิ่นได้นี่ อ้าวนี่แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นนี่อันลูกเพิ่น ขวัญเงิน น้องขวัญเงินหุ่นแม่เพิ่นก็อยากลูกเพิ่นก็อยาก อันนี้คือขวัญเงิน ขวัญเงินได้สี่เดือนเลยพี่น้องนี่ เออนะสวยสวยสวย อาใส่หมวกไหม อาใส่หมวกสวยหน่อยสวย สวยสวยใส่หมวกอาใส่หมวกให้ท่านผู้ชมดูหน่อย หมวกยายแก้วงัวก็มักหมวกยายแก้วเด้อนี่เด้อ <laughs> เกินเงิน ใส่หมวกยายแก้ว เด้อนะเพิ่นอยากเอ้ยคนเก่งคนเก่ง แล้วคนเงินอันนี้แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นอยากห่วงลูกเพิ่นเลยเนาะ นี่แม่เพิ่นนี่ แม่เพิ่นนี่คืออันนาข้าว ลูกเพิ่นคือน้องขวัญเงิน ขวัญเงินถุงเงินก็ได้น้องถุงเงินก็ได้เพิ่นเพิ่นแม่เพิ่นเพิ่นห่วงลูกเพิ่น ได้สี่เดือนแล้วนี่น้องน้องขวัญเงินนี่ สี่เดือนนี่คือเพียง เพียงเอิกยายแก้วแล้วเพียง เพียงเอิก สี่เดือน อันนี้น้องเปาอันนี้ น้องเปานี่เป็นงัวพื้นบ้าน อ้วนแล้วพี่น้อง น้องเปานี่เป็นงัวพื้นบ้าน อ้วนตะเนาะเลย ที่ลูกเพิ่นตายนะ จมอันกินน้ำอันสกปรกแล้ว ตอนนั้นบ่มีคอกเนาะ ออกมาแล้วกินน้ำมันสกปรกแล้วปอดติดเชื้อตาย เพิ่นก็เลยบ่มีลูกบาดนี้ ผสมแล้วล่ะพี่น้อง แต่จักติดบ่ติดยังบ่ฮู้ นี่น้องเป่านี่ น้องสิเอาหญ้าให้ ขวัญเงินอีกนี่ เอาหญ้าให้ขวัญเงิน ให้เป่าน้ำก่อน น้องอังเปานี่น้องเปานี่ พุ่นแม่เพิ่นแห้งคัก พุ่น พี่น้องเลยสิไล่ตาบะเนี่ย อ่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแก้ว Family เนี่ยเด้อค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายหันหน้ามาดูขวัญเงินติ๊ก